สวัสดีครับพบกับรายการสารคดีสาระน่ารู้อีกเช่นเคย ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าถ้าเราคิดจะไปดวงจันทร์เราจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน ไม่ว่าการเดินทางของคุณนั้นจะเป็นการวิ่งไปจนถึงการขับรถที่เร็วที่สุด หรือแม้จะเป็นเครื่องบินก็ตาม เราก็หยุดสงสัยไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นเราต้องบอกก่อนว่าดวงจันทร์ของเรานั้นอยู่ห่างจากโลกโดยเฉลี่ย 384,400 กิโลเมตร และแน่นอนเรามาเริ่มต้นอันดับที่ 1 ก่อนเลย นั่นก็คือการวิ่งไปดวงจันทร์ ถ้าเรามาพูดถึงคนที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกเนี่ย เขาสามารถวิ่งด้วยความเร็วถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว และถ้าเขาวิ่งไปดวงจันทร์ เขาจะต้องใช้เวลาถึง 267 วัน เพื่อไปถึงดวงจันทร์นั่นเองนะครับ หรือถ้าตีเป็นเดือนเนี่ยก็ประมาณ 9 เดือนนั่นเองนะครับผม แถมยังไม่รวมตอนกลับอีกต่างหาก
100-meter final. Bolt gets out pretty well, so does Rogers. Gatlin's got out a little bit better though, and Bolt and Gatlin are right together here. It's Gatlin at the moment, and here comes Usain Bolt, and Bolt gets it!
และถ้าเรามาพูดถึงจักรยานล่ะ คนที่สามารถปั่นจักรยานได้เร็วที่สุดในโลก เท่าที่ศึกษามาเนี่ย เขาสามารถปั่นได้เร็วถึง 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแน่นอนถ้าวันหนึ่งเขาคิดจะไปดวงจันทร์จริงๆเนี่ย เขาจะต้องใช้เวลาถึง 57 วันหรือเกือบๆ 2 เดือนนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังถือว่าใช้เวลาเยอะมากพอตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือปั่นจักรยานเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ ที่คุณจะสามารถไปดวงจันทร์ได้ในระยะเวลาอันสั้น เก็บเงินอีกสักหน่อยและมาลองซื้อแลมโบกินี่สักคันดูดีกว่า ว้าว แต่ถ้าเรามาพูดถึงรถแลมโบกินี่ รถแลมโบกินี่นั้นสามารถวิ่งด้วยความเร็วได้มากถึง 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแน่นอนถ้าหากวันหนึ่ง คุณตัดสินใจที่จะขับรถแลมโบกินี่ไปดวงจันทร์แล้วก็ คุณจะต้องใช้เวลาถึง 42 วันหรือประมาณ 1 เดือนครึ่ง เพื่อไปถึงดวงจันทร์นั่นเองนะครับ แต่ก็ยังใช้เวลามากอยู่พอสมควร และถ้าเรามีมอไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกสักคันล่ะ ถ้าเรามาพูดถึงความเร็วของมันเนี่ย เราสามารถขับมันด้วยความเร็วถึง 643 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วขนาดนี้แค่ได้ยินก็เริ่มมีความหวังแล้วใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนถ้าคุณขับมอไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกเนี่ยไปดวงจันทร์ คุณจะต้องใช้เวลาถึง 24 วันเพื่อไปถึงดวงจันทร์นั่นเองนะครับผม หรือใช้เวลาไม่ถึงเดือนนั่นเอง แล้วถ้ามันยังเร็วไม่พอสำหรับคุณล่ะ งั้นเรามาลองตัดสินใจขี่เครื่องบินโดยสารสักคันเพื่อไปดวงจันทร์กันดีกว่า เครื่องบินโดยสารนั้นความเร็วมาตรฐานจะอยู่ที่ 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วถ้าคุณขี่มันไปดวงจันทร์ด้วยความเร็วขนาดนี้เนี่ย คุณจะใช้เวลาเพียงแค่ 17 วันเท่านั้นเพื่อไปถึงดวงจันทร์ หรือราวๆครึ่งเดือนนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควร แต่ถ้าเรามาพูดถึงเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลกล่ะ มันจะบินไปถึงดวงจันทร์ได้เร็วแค่ไหน จากที่ทำการค้นคว้ามา เครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลกนั้น สามารถบินได้เร็วถึง 7,274 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าคุณขี่มันไปดวงจันทร์ คุณจะใช้เวลาเพียงแค่ 2 วันกว่าๆเท่านั้น ว้าว ในที่สุดเราก็สามารถไปดวงจันทร์ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 2 วันได้แล้ว เอาละและต่อมาเราจะมาพูดถึงจรวดกันบ้างนะครับผม ความเร็วมาตรฐานของจรวดนั้นจะอยู่ที่ 40,320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อที่จะบินพุ่งไปสู่อวกาศ เพื่อไปดวงดาวต่างๆ และถ้าเราขับจรวดไปดวงจันทร์ล่ะ มันจะใช้เวลานานแค่ไหน แน่นอนครับผมด้วยความเร็ว 40,320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย คุณจะใช้เวลาเพียงแค่ 9 ชั่วโมงกว่าๆเพื่อบินไปดวงจันทร์นั่นเอง อารมณ์คล้ายๆเหมือนนั่งรถไปต่างจังหวัดเลย ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง
Returning to the space station, paving the way for future missions beyond.
และแน่นอนมนุษย์เรานั้นยังสร้างสิ่งที่เร็วกว่านั้นได้ นั่นก็คือ ยานอวกาศนั่นเองนะครับ ถ้าเรามาพูดถึงยานอวกาศที่เร็วที่สุดในโลกในตอนนี้แล้วเนี่ย นั่นก็คือยาน PSP หรือชื่อเต็มๆนั่นก็คือยาน Parker Solar Probe ซึ่งเป็นยานของ NASA ที่ไว้ใช้ทำหน้าที่สำรวจดวงอาทิตย์ โดยมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์เพียงแค่ 24 ล้านกิโลเมตร และยานลำนี้มีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงถึง 150 กิโลเมตรต่อวินาที และถ้าตีเป็นชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณ 540,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งยานลำนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 40 นาทีเพื่อไปถึงดวงจันทร์ ไม่มีอะไรจะเร็วไปกว่านี้แล้ว จริงหรือที่จะไม่มีอะไรที่จะเร็วแรงไปกว่านี้อีกแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่ามนุษย์เรานั้นสามารถสร้างยานอวกาศที่มีความเร็วเท่ากับแสงได้ล่ะ จะใช้เวลาไปถึงดวงจันทร์ได้นานแค่ไหน ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าแสงนั้นสามารถเดินทางได้เร็วแค่ไหน แสงนั้นสามารถเดินทางได้เร็วถึง 299,792 กิโลเมตรต่อวินาที หรือถ้าตีเป็นชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณ 1,080 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง และแน่นอนถ้าคุณมียานอวกาศที่มีความเร็วเท่ากับแสงเนี่ย คุณจะใช้เวลาไปดวงจันทร์เพียงแค่ 1.3 วินาที กระพริบตาช้าๆหนึ่งครั้ง คุณก็สามารถไปถึงดวงจันทร์ได้ มันแทบจะปาฏิหาริย์เลยใช่ไหมล่ะครับผม ที่เราจะสามารถสร้างยานอวกาศที่มีความเร็วเท่ากับแสงได้ และแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับความรู้ดีๆ ผมหวังว่าความรู้เหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันโอกาสหน้า ไปละครับ สวัสดีครับ